จับนะ
ได้แล้วนี่ไงจะลูกปิงปอง
เอ้า อันนี้ใช่ไหมเนี่ยมันวิ่งออกมาเนี่ยใช่ไหม
ใช่วิ่งแล้ว
โอ้ใช่ใช่ไหมโอ้วิ่งห้าเลย
วิ่งให้เลย
เออวิ่งห้าเลย
นมห้าสาม
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่ ห้านะวิ่งเลยใช่ไหมอันนี้นี่
ก็หลายมือแล้วนี่มาตรงกับเลขลูก
ของแม่โอ้ตรงกันกับเลขทูบแล้วก็ลูกปิงปองของ
ไหนเดี๋ยวหนูถ่ายไว้เดี๋ยว
น้องเลยอันนี้เป็น ทูบของน้องสเน็กนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับ แล้วก็จับปิงปอง
กี้จับอีกรอบหนึ่ง
ได้ห้าสามสี่
เมื่อกี้จับ
ห้าสามสี่
อีกรอบหนึ่งห้าสามสี่
เนี่ยน้องจับปิงปองได้ห้าสามสี่นะครับแล้วก็เขียนไว้ตรงปู่องค์ดำ นี่ครับเก้าเก้า แล้วก็รูปหัวใจแล้วก็ศูนย์เก้าครับ
ห้าสี่แล้วอวย
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แค่แนวทาง
นะครับ รัฐบาลไทยเท่านั้นซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับถ้าใครจะนำไปเสี่ยงโชค
ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้ครับ
ครับซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้เท่านั้นนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับเมื่อสักครู่เจอกับพ่อน้องจุกบอกว่าน้องจุก อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับวันนี้น้องจุกจะได้เลขอะไรนะครับมาโค้งสุดท้าย ใกล้แล้วนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโค้งสุดท้ายเรามาลุ้นกันนะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาด้านใน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ไม่สวัสดี
ออกไปเมื่อกี้
อยู่ไหนน้องจุกอะ
ออกไปแล้ว
ยังไม่ออกพ่อเขาอยู่นู่น
เดินไปเมื่อกี้เนี่ยไปล้าง
เออ
จุดทูบเลยเมื่อกี้
เหรอจุดทูบแล้วเหรอได้แล้วเหรอ
ห้าสามเจ็ดน่ะ
ห้าสามเจ็ดทูบน้องจุก
ทูบหน่อย
อ๋อ ไหน ทูบแล้วห้าสามเจ็ด น้องจุก สวัสดีครับโอ้ยมานี่มานี่มาคิดถึงกันก่อน นี่มาเจอน้องจุกนี่เห็นไหมไหนเป็นไงลูก จุดทูบหรือยัง
กดจุดนะครับ
ได้ได้เลขอะไร
จุดตั้งนานครับจน
เหรอ
กว่าก๊อกก๊อกนิวจะมาก๊อกก๊อกนิวลืมถอดรองเท้าครับ
อืม ครับนี่ถอด <laughs> ก็รีบเห็นน้องจุกแล้วคิดถึงก็เลยรีบวิ่งมาหาเจอคุณพ่ออยู่ลานจอดรถลูก อืม
เพิ่นคิดฮอดหลาย
ไหน ไหนทูบอยู่ไหน
ทูบจุดตั้งนานครับ
ฮะ
นี่เด็กค่ะล่วงลงแล้วแต่
ไหน
นี่
ล่วงแล้วไหน
ห้าสามเจ็ดครับ
จ้า
อ๋อนี่ไง นี่
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดนี่ไง
เฮ้ย ของคุณแม่เขาออกแล้ว
ห้าสามเจ็ด
ชื่ออะไรนะ
น้องสแน็ค
น้องสเน็ค
Snake แปลว่า
นี่ไงก็ของหนู
สเน็คแปลว่าอะไร
ขนมสแน็คแจ็ค
สเน็ค แปลว่างู
อ่
ขนมสเน็คแจ็ค
ก็ขนมก็ได้
า
งูเด็ก
คิดถึง
งูเด็ก ไหนเอาหางงูมาดูสิไหนหางงู
งูเด็ก
นี่นี่นี่หางงู
แต่ว่าเราเขียนตัวนี้เด้
อืม
เราเขียนให้
ไหนเขียน
คนมื้อเช้านี่เพิ่นให้หนูเลยได้ค่ะ
ไหนเขียนเขียนให้ตัวไหนลูก
น้องเขียน
มาดูนี่ครับ
ให้
มันอยู่นี่
ไหน
มันอยู่นี่ครับ
ไหน เดี๋ยวจับมือลุงไปดูมันอยู่นี่ โอ้ เขียนไว้ตรงนี้เลย
แม่นค่ะ
เขียนไว้นานหรือยังเนี่ยลูก
เมื่อกี้ครับ
เขียนไว้ค่ะ นี่เดียวค่ะ
อันนี้น้องสเน็กมาเขียนไว้
นี่เดีนี่เดี นี่เดีค่ะวันนั้นก็เขียนเมื่อนี้ก็
อืม
ตอนออก ศูนย์เจ็ดเก้า
อันนี้เขียนให้แม่
แม่นจะให้เพิ่นซื้อเพิ่นจะให้ซื้อซ้ำนี่
อืม
เนี่ยหนูเขียนรูป
อืม
หนูขอวัน
หัวใจไว้ด้วยครับ
ไหนไหนให้ไปยืนไหนเขียนรูปหัวใจด้วยไหนไหนชี้ดิ
เนี่ย
ไป
ไหน
ไปใส่มาก็พอเห็นน้อง
ไหน โอ้ใส่รูปหัวใจไว้ด้วย
ไม่ไปบอกอะ
อันนี้แน่นอนเลยใช่ไหม
เออลืมจับลูกปิงปอง
โอ้
อ๋ออยู่จับรูปปิงปองไหน
จับลูกปิงปองแล้วไงลูกมันหลายตัวแล้ว
จะจับ อ่าจับนะ
จับได้แล้วนี่ไงจับลูกปิงปอง
เอ้า อันนี้ใช่ไหมเนี่ยมันวิ่งออกมาเนี่ยใช่ไหม
ใช่วิ่งเลย
โอ้ใช่ใช่ไหมโอ้วิ่งห้าเลย
วิ่งให้เลย
เออวิ่งห้าเลย
โอ้
<laughs> วิ่งห้าเลยได้ห้าอะไร
สาม
ห้าสาม สี่ไหนไหนจับโชว์
เด้งออกมาเลยสิอ่ะ
ไหน
รวมห้าสาม
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่ ห้าน่ะวิ่งเลยใช่ไหม ห้านี่วิ่งเลย
ห้าวเล่นวิ่งเลย
ห้าวิ่งเลย
เนื้อนับ หนึ่งสาม น่ะมันนับ สาม
กุมารกุมารมื่อนี้ มื่อนี้เราหายมาแห้งทัวเราขายของ
โอ้ไห่มากเลย
เมียนจะทำแล้วเบิ่งเลยเราไปขายของในค่ะนี่
ไปไห่อยู่ใส่ลูก
ให้ให้อยู่กับละสินบัดนี้
โอ้ไห่อยู่ใส่
เชียง
เอฟซี ก็ให้ดึงเลขให้กับมิตรตัวนี่แหละเก้าเก้า
อืม
วัน
กับศูนย์เก้า
อืม
น่าชิม
แมนค่ะสี่ศูนย์เก้า
ได้โชคดีไหมบอก เอฟ ซีโชคดีไหมครับมีโชค
ให้โชคดี
อยู่อยู่อยู่เฉยสิ
ฝันฝันอะไรไหมลูก
อยู่เฉยอยู่เฉยหนูอยู่เฉย
น้องสแน็คฝันไหม
อยู่เฉยก่อน
ฝัน
ฝันหรือยังฝันว่ายังไงเล่าเล่าฝันให้ลุงฟังหน่อย
แม่นี่แม่จะไม่พามาอีกนะ
หนูฝันว่าเห็นปู่องค์ดำ
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
ฝันว่าเห็นปู่องค์ดำมีอยู่ที่นี่แล้วปู่องค์ดำไปหาหนูครับ
ไปหาที่ไหนลูก
เพิ่นอยากหล่อนกัน
อยู่บ้านหนูครับ
อืมไปหาแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้ว แล้วปู่ปู่ก็มุดลงบ้านหนูครับ
ปู่มุดลงบ้าน
ครับ
อ๋อ
อยู่ใต้พื้นดินครับ
อยู่ใต้พื้นดิน
ครับ
อืม
หนูคิดถึงมากไหม
ครับแล้วหนูก็เห็นอะไรไม่รู้ลอยตามปู่ไปครับ
อย่าลอยตามปู่ไป
ไม่ได้เป็นอันนี้ครับ
มันเป็นอันไหน
เป็นอันไหน
อืม
อ๋อหัวใจ
เป็นอันไหนนะเป็นหัวใจ อ๋อ เป็นอันนี้เหรอ
ครับ
เออ
มันน่าจะเป็นลูกแก้วครับ
เป็นลูกแก้วอ๋อ แล้ว วันนี้ทำไมถึงได้ร้องไห้มาหาปู่
คิดถึงโป่งดำแรงครับหลายวันนะครับ
ว้ายร้องไห้ทุกมื้อเลยเหรอจ๊ะ
หลายวันแล้ว
พูดถึงโป่งดำหนูจะร้องไห้ตลอดครับ
อ๋อ
ไห้อีหลีได้อค่ะเมื่อนี้ยังไห้แห้งดึง
ครับ แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ไปครับ
เอาก็นี่แหละค่ะ นี่แหละของแม่คือว่าแต่งตัวแล่นขึ้นแล้วได้ยินพอสิมาขายของกาฬสินธุ์
อืม อืม
อยู่อันศาลากลางอะจ้ะบัดนี้ไห้แห้งหลายพอเพิ่นเลยว่าไปเซาขายของพาลูกไปหาปู่
อืม
มันไกลแล้วปู่ว่า
อืม
อันเพิ่นว่าแล้วแต่งตัวไปขายของ
ใกล้แล้วก็ ครับ
ไปขายบ่อรถนั่นล่ะค่ะ
พ่อขายของดี
บัดนี้
ก็เลยบ่ได้ขายเลยบอกครับพ่อก็เลยบ่ได้ไปบอก
ก็ขายสักพักหนึ่งบัดนี้เราก็เลยพาขี่รถมา
อ๋อ อ๋อครับ
แม่นจ้ะหนูก็เลย
ไปขายอยู่ตรงไหนกาฬสินธุ์
อยู่ ตรงศาลากลาง
หนูซื้อหลายอยู่เด้
อ๋อ
หาสามเลขถูกมาตรงกับลูกเห็นไหม
ครับ
หนูซื้อหลาย
หาสามเอ้าอัน
เลข
ทูบนี่ก็หาสามอันเพิ่นจับมันก็หาสามเด้ครับ
แม่น แม่นค่ะ
อ๋อ
เอา
จับปิงปองก็ห้าสามสี่นะ
นี่หนูซื้อ
อันนี้ก็ห้าสามหวย
หนูซื้อหลายแล้วเด้
เออ
ได้ไหนจ้าหนู
ห้าสามห้าสาม
ห้าสาม
วันนี้
แต่ว่า
และ
ต้องเลขห้าสาม
สิไปเบิ่ง
เลขเลขห้านี่วิ่งก่อนเลยเขาว่า
แล้ว
นี่ซื้อแตหลาย
ทำไมอ่ะ
เออ
มือแล้วค่ะซื้อแตหลายมือแล้วนี่มาตรงกับเลขลูก
อันนี้นี่ ของแม่โอ้ตรงกันกับเลขทูบแล้วก็ลูกปิงปองของ
ไหนเดี๋ยวหนูถ่ายไว้เดี๋ยวค่อย
น้องเลย นะ สามห้าห้าสามอะครับ
ออกห้าสามสามห้านะคะ ไปเที่ยวทะเลที่จันทร์เลย
น้องน้องเพิ่นจับปิงปอง
จันทร์เนี่ยป้า
โชคดีไหม
เออ
อยู่จันทร์นะเนี่ย
บอกยายก่อน
เนาะแม่
ป้าอยู่จันทร์นะหนู
ป้าจะเอาไปเที่ยวจันทร์เห็นไหม
เออไปหน้าเก็บลำไยป้าจะมารับไปเก็บ
บ่แม่นซื้อหน่อยเด้อค่ะหาสามกับ
เออ
ลำไยเลย
เก้าเก้าซื้อไว้หลายเลย
มีทุเรียนไหมครับคุณป้าอ๋อเนี่ยไปกินคุณ
มีค่ะ
มาดูพูดถึงทุเรียนหนูเยอะหนูอยากกิน
ไปกินทุเรียนสวนคุณป้า
นี่นี่
เลย
อันนะ
หรืออยากกินเลย
อยากกิน พอดีป้าตัด
อันนี้ก็ซื้ออีกเนี่ยเห็นบ่ค่ะซื้อไว้บักโดนเลยดิ
เออ โอ้หาสามสาหา
หนูถาม
อืมตรง
สาม
ยายโชคดีไหม
กันกับนี่
ยายมาจากจันทร์นั่นเนี่ย
โอ้ยลูก
ฮะ
ยายคุณเดี๋ยวจับมือคุณยายก่อนแล้วคุณยายโชคดีไหม
เออ
ไหนจับ
โชคดี
อ่า
มือก่อน
ไหมลูก
อ่า
เดี๋ยวถ้าโชคดีอ่ะซื้อฝากอะไร
อืม
ไอ้นั่นมาดักกล่องไอ้
น้องสเน็ค ครับ
ฮะ
นี่ไงครับถ้าอยากมาดูก็มาดูตรงนี้ได้เลย
จ้า บวย
เอามาดู
อืม
หลานนะ
ตรงนู้น
เนี่ยมาดูตรงนี้เลยคุณยายบอกคุณยายไปดูอันนั้นเราก็เขียนเจอ
ตัวนี้เราแจกมาแต่เมืองตาบึงกาฬมา
ตรงไหนครับ
อืม
แล้วจ้ะนี่แจกตัวนี้ล่ะ
เขียนติดไว้ที่ปู่องค์ดำเลยนะครับ
แจกตัวนี้ล่ะมาบึงกาฬอยู่อำเภอเพ็ญโทรมาเอาก็มีแต่ตัวนี้ล่ะ
เก้าเก้ากับเก้าศูนย์
เก้าเก้ากับเก้าศูนย์
แล้วเออหนู เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่จดเบอร์
เนี่ย ป้า พอถูกไหม
บ้านเลขที่หนูไว้เลย
ถูกครับ
ถูกใช่ไหม
ขอเบอร์เหรอครับคุณแม่อ่าขอเบอร์โทรไว้เลย
ขอเบอร์ขอเบอร์หนูเดี๋ยวเออเดี๋ยวป้าจะนั่นมาให้
อ่า
มาครับหนูเขียนเบอร์โทร
งานนักเขียนป้าไม่มีไอ้
อืม เขียนเบอร์โทร
ไอ้ ป้าไม่มีไอ้ปากกาเขาขอแม่เขียนมาเดี๋ยวป้าฝากมาให้
นี่ครับ
ขอปากกาหน่อย
อยากกินทุเรียน
จะแจกเบอร์โทรอยากกินทุเรียน
ต้องให้โชคดีก่อนนะ
ให้โชคดีก่อนนะให้ป้า
อ่าต้องต้องต้องให้ป้าโชคดีก่อนนะลูก
ถูกเลขนะ
ครับ
แม่จะเอาป้าไปถึงกันหนึ่งกระดาษมันไปเขียนเบอร์โทรให้กัน
นี่ครับ
ถ้าถูกกับป้าจะได้โทรมาหาเลย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็น ธูปของน้องสเน็กนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับ
ผมมองได้เลขอะไร
แล้วก็จับปิงปอง
จี้จับอีกรอบหนึ่ง
ได้ ห้าสามสี่
นะ
เมื่อกี้จับ
ห้าสามสี่
อีกรอบหนึ่งห้าสามสี่
เนี่ยน้องจับปิงปองได้ห้าสามสี่นะครับ แล้วก็เขียนไว้ตรงปู่องค์ดำ นี่ครับเก้าเก้า แล้วก็รูปหัวใจแล้วก็ศูนย์เก้าครับ
ห้าสี่แล้วอวย
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แค่แนวทาง
นะครับ รัฐบาลไทยเท่านั้น ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะนำไปเสี่ยงโชค
ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้ครับ
ครับ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้เท่านั้นนะครับ
ฉันจับได้เหมือนน้อง
วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับ
นี่ครับตัวเลข ตรงน้องสแน็คจับได้นะครับเนาะ